สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับมิวชาวิเช่นเคยนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะมิวก็จะเอาเจ้าตัวนี้ค่ะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน เขาคือเครื่องฟอกอากาศนะคะ มาจากยี่ห้อ Philips ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้ารุ่นนี้ค่ะ ชื่อว่า AC1715 นะเผื่อเพื่อนๆถูกใจเหมือนกันสามารถตามซื้อกันได้นะคะ ชื่อรุ่น AC1715 จาก Philips นะคะ ตัวนี้อย่างแรกเลยดีไซน์เป็นไง สวยเหมาะกับบ้าน modern บ้านยุคใหม่ มินิมอลแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ยังเข้านะคะ ตัวเครื่องก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะ แล้วก็ตัวทางลมออกนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเป็นสีดำนะคะ มีหน้าจอเป็นดิจิตอลนะคะ คือใช้นิ้วสัมผัสเปิดปิดง่ายๆนะคะ ตอนนี้ก็เปิดใช้อยู่ เขากำลังขจัด PM 2.5 เนี่ยเขาให้คะแนนระดับความเข้มของฝุ่นเนี่ยอยู่ที่ 4 นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะช่วยฟอก ตอนแรกเนี่ยมีถึง 10 เลยนะคะ ตอนนี้คือกำลังจะไปที่ 3 นี่เรามีการขยับ ขยับขยับโซฟาฝุ่นมันก็อาจจะออกมาตอนนี้ขึ้นมาเป็น 5 นะคะ เราก็ยังจะมีนี่สัญญาณ Wi-Fi ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน สามารถที่จะ control การใช้งานเนี่ยผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือเราด้วยนะคะ แบบว่าง่ายดายมาก คือตรงนี้แหละที่ชอบสุดๆเลยคือมันเหมาะกับบ้านเรามากเลยอะ ให้ดูรอบๆของ body นะคะ พอมาถึงข้างหลังตรงนี้จะเป็นหน้ากากที่แบบว่าเปิดมาได้เผื่อว่าเราจะพาเครื่องกรองตรงนี้ค่ะออกมาทำความสะอาด เมื่อไหร่ที่เราจะทำความสะอาดหรือว่าจะเปลี่ยนนะคะ จะมีสัญญาณเตือนอยู่บนหน้าจอค่ะ อะแดปเตอร์นะคะ คืออันนี้ก็คือแค่เสียบ แล้วก็ตัวนี้ก็เสียบปลั๊กที่ใกล้ๆได้เลยนะคะ ก็พร้อมใช้งานเลยนะเพื่อน คือมันง่ายมากค่ะ ตรงนี้นะคะมีหน้าจอดิจิตอลสามารถใช้นิ้วเราเนี่ยค่ะสัมผัสได้ นี่เห็นไหมอลังการไหมตรงนี้จะมีสัญญาณหลายๆอย่างนะ ตัวนี้เก๋ป่ะ เปิดปิดไฟอ่ะใช้งานแบบเสถียรแล้วด้วย setting นี้เราก็คือสามารถปิดเพื่อ save พลังงานได้ ตั้งค่า default ที่มาจากเครื่องนะคะพอกดเริ่มเปิดเครื่องมาเนี่ยเขาจะมาที่โหมด auto ตรงนี้นะคะ เครื่องอัจฉริยะก็จะสามารถตรวจจับได้ว่าสิ่งแวดล้อมตรงนี้ควรจะเพิ่มลดความเร็วเท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะคือเหมือนเขาจะจัดการให้เรา แต่ทีนี้ถ้าสมมติเรารู้สึกได้ว่าตรงนี้มันแบบฝุ่นเยอะจัดสามารถปรับความเร็วของเครื่องฟอกอากาศได้นะคะ การทำงานให้มันเร็วขึ้น อันนี้ก็คือจะเป็น เลเวล1ความแรงความเร็วระดับ2ขึ้นมา หรือจะเป็นระดับแบบว่าสูงสุดเทอร์โบ ได้ยินเสียงไหมเนี่ยคือความเร็ว ถ้าเราใช้ตอนนอนจริงๆตั้งเป็น sleep mode ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีสีที่จะขึ้นเหมือนของมิวมันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินตอนนี้เขาก็จะเหมือนจะบอกว่าแบบอากาศในห้องของมิวอ่ะมันก็ยังดีอยู่นะเริ่มชมพูคือแบบใกล้แย่แล้วนะถ้าแดงเลยก็คือแย่มากอย่างเงี้ยค่ะการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะเพื่อนๆสมมติเพื่อนๆได้เครื่องมาจริงๆตรงนี้มันยังจะไม่เป็นสีส้มเพื่อนๆต้องกดปุ่มนี้ค้างไว้3วินาทีแล้วสีส้มก็จะขึ้นมาสั่งเปิดปิดผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟน เรามาดูค่ะข้างในเขาบอกอะไรบ้างนี่นะคะเป็นค่าเริ่มต้นที่เขาจะแบบว่าเหมือนดักจับ PM 2.5 นะตอนนี้เนี่ยคุณภาพในห้องเราอะ good นะคะแล้วก็อันนี้คือเป็นเลเวล0ถึง500เนี่ยจะเป็นเลเวลของแบบ pollution นะคะ เขาก็จะบอกมีค่า IAI ด้วยได้1คะแนนเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้มิวว่ายุคปัจจุบันเนี่ยเครื่องฟอกอากาศค่อนข้างมีความจำเป็นมากๆเลยสำหรับพวกเรานะหนึ่งคือเรื่องของสถานการณ์ที่แบบเหมือนเราคุ้นเจออยู่แล้วว่าตอนนี้ในอากาศบ้านเรา มันค่อนข้างจะมี PM 2.5 เจือปนอยู่ตลอดเวลาเลยตลอดแม้ว่าบางวันจะน้อยบางวันจะมากแต่เอาจริงๆมันก็ส่งผลกับสุขภาพซึ่งถามว่าทำไมเราถึงจะแบบไม่ดูแลสุขภาพไว้ตั้งแต่เนิ่นๆถ้าเราแบบว่าลงทุนกับสุขภาพเล็กๆน้อยๆแล้วมันได้ระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งนะที่มิวเลือกที่จะมีเครื่องฟอกอากาศไว้ในบ้านเพราะว่าตัวเองอะเป็นภูมิแพ้เพื่อนๆคือมิวหันไปทางไหนหรือเจอใครทุกคนก็แบบเป็นภูมิแพ้อะเป็นภูมิแพ้อะมันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนเลยนะคะแล้วยังไม่รวมกับสภาพสิ่งแวดล้อมสังคมในปัจจุบันนะที่มันมีฝุ่นนะที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วในนามของ PM 2.5 ที่มันมีมนูเล็กลงไปอีกที่แบบอยู่ในบ้านก็เจอได้เพราะว่ามันแทรกซึมพัดปลิวเข้ามาตามหน้าต่างตามเรากะว่าเราจะอยู่บ้านเพื่อให้ได้แบบว่าการพักผ่อนสุขภาพที่ดีกินอาหารดีๆแต่กับว่าสภาพอากาศไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็เลยว่าเราก็ต้องมีมันก็แอบจำเป็นเครื่องฟอกอากาศ Philips
รุ่น AC1715 เครื่องนี้
ด้วยฝุ่นที่อยู่กับผ้าม่านถ้าเราตี สักพัก เดี๋ยว เลขตัวนี้ขึ้นแล้วเป็น14เพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดู เธอ20กว่าแล้วนะตอนมิวเปิดครั้งแรกในห้องมี10จนเขาลดลงไปเหลือ3ตอนนี้คือมิวทำให้ดูว่าเนี่ยพอเราแค่ตีหรือเดินผ่านหรืออะไรฝุ่นมันก็อยู่ทุกที่ขึ้นมาเป็น26แล้วเนี่ยเดี๋ยวน้องเขาก็จะฟอกอากาศให้เรานะตัวเลขตรงเนี้ยก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลงนะคะบรรยากาศในห้องทั้งหมดเนี่ยก็จะค่อยๆที่จะสะอาดบริสุทธิ์ขึ้นนะคะหายใจสะดวกขึ้นก็เหมาะมากเลยสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้อย่างมิวนะแล้วก็ที่สำคัญอย่างเรื่องไวรัสก็สามารถช่วยขจัดฆ่าเชื้อได้ด้วยเราแบบออกไปข้างนอกกลับเข้าบ้านมานะคะเราอาจจะมีไวรัสมีฝุ่นอะไรที่มันติดตามตัวหรือปลิวผ่านเข้ามาน้องเขาก็จะช่วยกรองแล้วก็ขจัดไปได้ด้วยนะตัวนี้ก็เลยยิ่งทำให้รู้สึกว่าแบบเป็นรุ่นที่มิวเลือกเลยประสิทธิภาพนะคะในความแข็งแกร่งในการทำงานของเครื่องนี้นะคะ Philips AC 1715 เขาสามารถกรอง PM 2.5 ไวรัสสารก่อภูมิแพ้เนี่ยได้เล็กถึง 0.003 ไมครอน เอาง่ายๆก็คือสามารถที่จะกรองอนุภาคที่เล็กกว่า PM 2.5 ได้ถึง 800 เท่า
หรือละเอียดกว่า HEPA Standard
100 เท่าเลยค่ะ ไว้ใจเลยว่าจะสามารถปิดกั้นต้นเหตุของการเกิดภูมิแพ้ แล้วก็อันตรายต่างๆจากไวรัสได้อย่างแบบว่าสนิทใจ
ภายในไม่ถึง 10 นาที เขาก็สามารถกรองอากาศให้กลับมาดีได้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจและอยากเป็นเจ้าของเครื่องฟอกอากาศ Philips รุ่น AC1715 เครื่องนี้เหมือนมิว สามารถตามไปสั่งซื้อกันได้ที่ Shopee หรือ Lazada ตามลิงก์ที่มิวใส่ไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะคะ